ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa ครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ซีซั่นใหม่อย่าง Maximum Effort เนี่ยได้เข้ามาสู่เกม Marvel Snap ของเรานั่นเอง โดยมีการ์ดประจำซีซั่นนะครับผมก็คือ Gwenpool นะครับ โดย Gwenpool เนี่ยก็จะเป็นการ์ด pool ห้านะที่มี สี่ Energy หก Power และมากับความสามารถเปิดตัวครับ ก็คือสุ่มเลือกการ์ดในมือคุณ สาม ครั้งนะฮะจะมอบบวกสองพลังต่อสู้ให้แต่ละครั้ง ก็หมายความว่าเขาจะ buff บวกสองบวกสองบวกสองเนี่ยสามที่บนมือเราจะมีการ์ดกี่ใบก็ได้นะสุดท้ายเขาสุ่มอยู่ดี ถ้ามีใบเดียวก็ buff ใบนั้นไปเลยสามทีเป็นหก power เลยนะ value เต็มๆของเขานะ ถ้าเราได้เล่นการ์ดที่ได้ buff หมดนะ จะเป็นสี่ได้สิบสองเลยก็คือแรงมากๆนั่นเอง ผมก็จะมากดรับกันเลยถ้าผมเบาะเขาให้ เรียบร้อยได้ Gwenpool มาแล้ว ส่วนการ์ดใหม่สัปดาห์นี้เข้าไปดูกันเลย ก็จะเป็นทางด้านของนี่ครับ Hydra Bob ครับผม โดย Hydra Bob ก็จะเป็นการ์ด pool ห้าที่มีหนึ่ง Energy และสี่ Power ครับ มากับความสามารถก็คือ หลังแต่ละ turn นะ การ์ดใบนี้จะย้ายหากมีผู้เล่นกด snap ใน turn นั้นครับผม ก็จะย้ายหนึ่งทีแหละถ้ามีแบบ snap ไปอ่ะก็คือน่าจะย้ายได้สองรอบนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ เรา snap ทีหนึ่งหลัง turn นั้นเราก็ snap เขาก็จะย้าย ถ้าอีกฝ่าย snap กลับบ้าง turn หน้าเขาก็จะย้ายอีกหนึ่งรอบอะไรแบบนี้ ก็ความสามารถอาจจะไม่ดีเท่าไหร่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าการที่เป็นหนึ่ง Energy สี่ Power ก็ค่อนข้างคุ้ม value พอสมควรนะ ส่วนกล่องสัปดาห์นี้จะมีเนบูล่าผมกับกาแล็กตัสก็เป็นการ์ดที่ดีทั้งสองใบนะเนบูล่าก็เป็น หนึ่ง G ที่ค่อนข้างเก่งกาแล็กตัสก็เป็น Big Bad ที่ตอนนี้ไม่ค่อยอยู่ใน meta แต่ก็เล่นได้นะถ้าใครอยากจะเล่น ผมก็เลยจะมาเล็ง Hydra Bob ครับผมสัปดาห์นี้นะ มีอยู่ห้ากล่อง เป็นไปได้ขอกล่องเดียว โอเค หนึ่งพันโทเค็นไม่แย่ครับ ยังดีกว่าได้ variant นะ เพราะว่าไม่มีค่าอะไรเท่าไหร่ แต่ Hydra Bob มาเลยกล่องนี้ครับ กล่องที่สอง โอเค เป็นกาแล็กตัสกล่องที่สามเนี่ยมาแน่ เชื่อผม Hydra Bob ครับ โอเค ขอบคุณจริงๆที่สามกล่องนะ ถ้าสี่กล่องก็จะเหงาไปหน่อย มาสำหรับ decklist ในคลิปนี้นะ ทั้ง Gwenpool ทั้ง Hydra Bob จะเป็น deck อะไรเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ deck ที่ผมใช้เล่นในคลิปนี้นะ ก็คือ deck Surfer นั่นแหละ ตั้งชื่อ deck ว่า Gwen Bob Surf ไปเลย เพราะว่าเราใส่มาทั้ง Hydra Bob แล้วก็ Gwenpool นะฮะ ขอเล่นแนะนำการ์ดกันเลยนะครับ Hydra Bob ผมใบใหม่ของเราใส่มาเพื่อเป็นหนึ่งสี่เท่านั้นนะเป็น power หลักๆ ที่แบบเศษ เอ จี เหลือก็เล่นได้นะ ที่จริงก็ต้องเป็นโนวาแหละ เล่นกับฮิวมงเกอร์ แต่ deck นี้เราก็ไม่เล่นฮิวมงเกอร์นะ ก็เลยเล่นเป็น Hydra Bob แทนนะ มาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะ อาจจะทำหน้าที่ไม่ได้ดีก็ได้ เพราะว่าหลักๆแล้ว deck นี้ก็ไม่เล่น drop หนึ่งเป็นหลักนะครับผม ต่อมาฟอร์ดผมใส่มา buff บรูดแล้วก็เซบาสเตียนชอสองใบนี้ให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ได้โตขึ้นนั่นเองบรูดถ้าผมใส่มาแยกล่างทำให้ได้รับ buff อย่างเต็มที่จากซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์แล้วก็ทางด้านของฟอร์ดนะผม ซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์ครับใส่มา buff drop สามทั้งหลายเอาเลย มอร์เบียสครับผมใส่มาเป็น tech card นะผมเป็น drop สาม tech card ที่กันการลด cost การ์ดแล้วก็กันเพิ่ม cost การ์ดได้ ถ้าใครไม่ชอบ สาม เอ็ม ก็ใส่ tech card สาม จี้ใบอื่นก็ได้ อย่างเช่นคอสโมหรือเรดการ์เดียนอะไรแบบนี้นะ ต่อมาเป็นฟาสต์โพสนะผมเอามา buff deck นั่นเอง ถ้า buff ได้ตึงๆ อย่างเช่น buff power ให้บูด buff power ให้เซบาสเตียนชอหรือว่าลด cost ให้ Absorbing Man เนี่ยสุดท้ายสามารถเล่น Silver กับ Absorbing Man ปิดกันได้อะไรแบบนี้อาจทำให้เกิด combo ปาฏิหาริย์ได้นะ แล้วก็อีกฝ่ายจะคาดไม่ถึงว่า play เราแรงแค่ไหนนั่นเอง ต่อมาก็เป็นโฮปซัมเมอร์ครับ ใส่มาเพื่อ ramp จี้นะใน turn ถัดไปก็ใส่มาเล่น combo ปาฏิหาริย์ได้เหมือนกัน อย่างเช่น turn ห้าเรา ramp ที่โฮปใช่ไหม turn หกแต่จะมีเจ็ดจี้ ก็เล่นซิลเวอร์คู่ Absorb ได้เหมือนกันครับผม ต่อมามาคารี่ผมใส่มาลง tempo ต้นเกมนะทำให้บอร์ดเราแข็งต้นเกม จะได้แบบเปิดก่อนได้ไม่โดนคอสโมอะไรแบบนี้ แล้วก็เคลียร์มือได้ดีด้วยนะ เพราะว่าเราใส่ Gwenpool มาอยากให้ Gwenpool เนี่ยหลักๆ Gwenpool buff ดีๆก็จะเป็นบรูดกับเซบาสเตียนชอเนาะ ต่อมาก็เป็นเซบาสเตียนชอครับผมใส่มารับ buff เพื่อให้โตๆขึ้นเบิ่มๆไม่เอง buff หนึ่งทีบวกอีกสองอะถ้า buff จากฟอร์ดก็จะเป็นเท่าไหร่แปด buff จากซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์ก็เป็นแปดนี่บวกอีกเบิ่มๆเลย ต่อมาเป็นน็อกเทิร์นนะผมใส่มาเป็น tech card เหมือนกันนะครับเป็น good card แล้วจริงแล้วไม่ใช่ tech หรอกเขาเก่งมากนะ ใส่มาเปลี่ยนพื้นที่ได้นะนะถ้าอีกฝ่ายมีลิมโบอยู่น็อกเทิร์นยืนอยู่เนี่ยเขาก็จะแบบ คิดแล้วว่าเราจะเล่นเจ็ด turn หรือเล่นหก turn อะไรแบบนี้นั่นเอง ต่อมา Absorbing Man ครับใส่มา Copy ความสามารถนะ ก็ Copy ได้ดีๆหมดเลยนะ อย่างเช่นบรูดเงี้ยเรียกร่างเพิ่ม Silver buff เพิ่มฟาสต์โค้ด buff deck อีกรอบนึง หรือจะ Copy Gwenpool ใน turn ห้าก็ได้ buff มือไปอีกทีหนึ่งอะไรแบบนี้ครับผม ต่อมาก็เป็น Gwenpool ครับ buff มือนะ buff มือสามครั้งจะบวกสอง power ในแต่ละครั้งก็จะสุ่มนั่นแหละสุดท้าย แต่ดีๆที่เราอยากได้ buff ก็จะเป็นบรูดกับเซบาสเตียนชอ ถ้าเขาทำผลงานได้ดีแค่ไหนไปดูกันใน gameplay กันได้ แต่ก่อนที่ทุกคนจะไปดู gameplay กัน รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เมื่อลงไปกดกันแล้วก็ไปลุย gameplay กันเลยฮะ มาดูกันในเกมนี้ครับ เปิดมาเป็นคำมาถาจัดว่าแจ่ม บนมือเรามีฟอร์ด เดี๋ยวเราฟอร์ดแล้วก็เซบาสเตียนชอได้เลยนะ โบะเข้าไป มาคารี่โดดซ้ายทำไม ไม่เป็นไร มินิอาร์เจไรแซบเรียกได้ว่าไม่ดีเท่าไหร่ครับ พื้นที่เล่นน้อยลง ถ้าเราได้รูดขึ้นมาก็จะเล่นไม่ได้นะ เพราะว่าเราจะเล่นฟอร์ดซ้ายอยู่แล้วนะ ถึง ตรงนี้ ทางทางซ้ายต้องเก็บไว้เล่นซิลเวอร์เซอร์เฟอร์ด้วยครับ เพราะฉะนั้น แลบตรงนี้ไม่ดีเท่าไหร่ เขาได้ Demon ไปสองใบนะเล่นเดอะฮูดที่คามาทา แล้วก็มีแองเจิลมาด้วยครับ โอเค ทางขวาออกมาเป็นแอตแลนติส ไม่แย่นะ ผมเซบาสเตียนชอไป เขาเล่นเดมอนมาเลยนะฮะ เราก็ชอไปบับบับแบบเบิ่มๆ นี่ โอเค เทอร์นี้ฟาสต์โทสกับบ๊อบได้นะครับ เล่นไปเลยไหม เล่นเลยแล้วกัน นี่ฟาสต์โทสอยากเล่นซ้ายมากกว่า เกือบไปแล้ว โอเค ฟาสต์โทสซ้ายแจ่มๆเลย ถ้าได้ Gwenpool จะดีมาก จะได้โชว์ Gwenpool คำฐานด้วยนะ แล้วโดนฮิวมองเกอร์ปาดไปเรียบร้อยครับ บ๊อบเราซึมไปแล้ว ไม่เป็นไร ลูก Gwenpool มาครับ สวยนะ ผม Gwenpool ซ้ายปะ บัฟ เบิ่มๆเลย อย่างน้อยเกมนี้ได้โชว์ทั้งบ๊อบทั้ง Gwenpool แหละ ถึงบ๊อบจะลงมาแค่โดนยิงก็เถอะ นะครับ เสียดายนะซิลเวอร์เซอร์เฟอร์ไม่ได้เล่นซ้ายแต่ไม่เป็นไร เรามาโชว์ Gwenpool อยู่แล้ว โบ้งโบ้งโบ้ง โบ้งโบ้งโบ้ง นี่ น็อกเทิร์นตัวเท่าบ้าน
ความแข็งแกร่ง เพิ่มความแข็งแกร่ง
เขาอ่านไม่ออกหรอกว่าผม play น็อกเทิร์นสิบสาม power ตรงนี้ เราก็ลุยไปเลย นี่ ถ้าปกติก็คงเล่น Absorb Silver ป่ะ แต่น็อกเทิร์นเราตัวเข้าบ้านน่ะ อยากเล่นน็อกเทิร์นมากกว่านะ ไป ที่โชว์ Gwenpool โชว์บ๊อบแล้วฮะ ไม่น่าเชื่อ ว่าเราจะทำได้ คิดว่าเขาไม่น่าชนะเราได้นะ ใช่ไหม สักพักเขามีชาโดว์คิง มีชังคีเซอร์ไพรส์อยู่ มีไหมล่ะ เป็นปักกี้บาน ปักกี้บาน แล้วก็คาเนตหุยใหญ่อยู่นะ ทำไปเล่นไป อืม แต่ก็ไม่ไหวกับเราที่ได้ buff จาก Gwenpool มาครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อครับผม เปิดมาด้วย White Hot Room ไปเลยพี่บ๊อบ หวังว่าเขาคงไม่ snap แล้วก็พี่บ๊อบผม move ใช่ไหมอ่ะ ตั้งแต่ผมเล่นมาพี่บ๊อบผมไม่เคย move เลย และซาเวแลนด์ตรงกลางครับผมที่เล่นหายไปอีก play ผมน่าจะเป็นน็อกเทิร์นแล้วก็ Gwenpool นะ คิดว่า ที่จริงโฮปซัมเมอร์ก็ไม่แย่ แต่ผมอยากเล่นน็อกเทิร์นเพื่อเราชนะ White Hot Room แล้วก็ move ออกได้นะ โอ้โหฟาสโทสมาอยากเล่นเลยอ่ะ เดี๋ยวผม snap เอาบ๊อบออกแล้วกัน ไม่รู้จะไหวไหม แต่เล่นฟาสโทสก็ดีครับ เอ้าเขาเปิดลิมโบซะแล้ว ไม่เป็นไร เรามีน็อกเทิร์นอยู่ เดี๋ยว turn ห้าผมน็อกเทิร์นนะ turn นี้ผม Gwenpool โอ้โห มาคารี่ครับ ไม่ไม่ลงซ้ายได้ไหม อันนี้ขอเลย top deck ถ้าถูกจังหวะเลย เราก็พรสวรรค์ไง แล้วมาคารี่อย่าเพิ่งออกซ้ายนะครับ บับบับบับ สาม เอ็ม ครับ ทุบไปที่โฮปซัมเมอร์เป็นสามแปดมาคารี่ออกกลางโอเค คุยกันได้ อย่างนี้คุยกันได้นะหูถ้าไม่โดน สาม เอ็ม นี่เซบาสเตียนชอเล่นได้ด้วยนะ อ่ะผมเล่นไปที่น็อก turn กลางนะครับ เพื่อย้ายซ้ายเปลี่ยนลิมโปออกไปเลยใน turn หน้า สุดท้ายนี้ top deck ต้องเป็นซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์นะครับ ถึงจะไหวหรือเปล่า น่าเสียดายที่เขามี สาม เอ็ม พอดี อืม ค่อนข้างตึงเครียดพอสมควรนะครับอีกฝ่ายเล่นทางซ้ายเป็นอะไรครับ เป็นแม็กซิมัสจั่วสอง เป็นบูดกับซิลเวอร์ขอบคุณมาก โอเค บูดซิลเวอร์เป็นอะไรที่ดีมากเลย อย่างนี้เลยครับ ทางซ้ายเราจะเป็นเท่าไหร่ เพิ่มเจ็ด เป็นสิบแปด สิบแปดบวกอีกสี่ เป็นยี่สิบสอง ตรงกลางเรา สี่บวกหกเป็นสิบ สิบสอง ตรงกลางสิบสอง ทางขวาชนะอยู่แล้ว คิดว่าเราไหวนะ ผมว่า ผมออเดอร์ถูกใช่ไหม มาครับลิมโบออก แล้วก็บรูดลงไป ตามด้วยซิลเวอร์เซิร์ฟเฟอร์ตรงนี้เบาะเขาให้ อีกฝ่ายเป็นบารอนซีโมครับ เรียกเป็นใครไม่มีการ์ดใน deck แล้วชาโดคิงดูดเข้าไป แต่ก็ไม่ไหวซ้ายขวาตรงกลางเขายังไม่ไหวเลย จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มาต่อกันเลยครับผม เปิดมาดู X Mansion ฮะ เทียมือนี้ turn สองฟอร์ดอยู่แล้ว turn สามน่าจะอยากเล่น Hope Summer นะครับ ไปครับพี่ฟอร์ดกลางนี่เล่นไปได้ ซ้ายอยู่แล้ว เขาเล่นตรงกลางมาครับ ของเป็นโนวา ไม่รู้ทำไมแต่ turn นี้เราเล่น Hope Summer ไหม โอ้ใช้ได้ครับ Hope Summer โอ้แต่ถ้ามีเอลิเซียมผมไม่ต้อง Hope ก็ได้นะ ผมเป็นเซบาสเตียนชอแรงๆไปเลยดีกว่าปะ บ๊อบนี่เดี๋ยวเก็บไว้เซอร์ไพรส์ได้ ฟาสโทสเดี๋ยวเล่น turn หน้า คู่โฮปก็ยังได้นะตรงกลางทางซ้ายเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราเอาแรงดีกว่า เพราะว่ามีเอลิเซียมที่ลดคอร์สให้เราแล้วไง เราไม่ต้องรีบก็ได้ครับ วอลพาครับ และเอ็กมันชั่น turn นี้ครับ ให้มาเป็นทางด้านของคอรัสซัสไม่แย่นะ เวนอมที่ฝ่ายได้ไป ก็สาม power เท่ากัน โอเค เราเล่นโนว่ามาอาจจะเกะกะเรานะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่คิวมงเกอร์ครับ deck นี้ Absorbing Man ผมโฮปกับฟาสโทสขวาแล้วกัน หรือว่ากลางดีวะ ไม่ใช่ซ้ายแน่ๆ ซ้ายเราต้องเก็บไว้เล่นคอร์สสามเพื่อ boost power เพิ่มนะ ทางขวาเราชนะแล้วนะผมว่าตรงเล่นแค่นี้พอ เดี๋ยวเพลปิดเราเป็น Silver Surfer คู่ Absorb อยู่แล้วไง ค่อนข้างแรงแล้ว โอเค มัคคารี่ครับ ผมลงมัคคารี่เองได้นะ แล้วก็ Silver Surfer เลยได้ครับ turn หน้า top deck อะไรก็ไม่รู้แต่เล่น Absorbing Man แน่ๆ แต่ยากจัง ถ้ามาคารี่ได้ buff power แทนลด cost จะดีกว่านี้แน่ อืม เล่นแค่นี้ปะ ไม่ดีอะผมว่า ต้อง Silver อะ แล้ว turn หน้าเป็น Absorb แล้วก็ drop สามไม่ต้องที่ไม่ต้องเอา buff top deck อะไรดีสุด Nocturne ปะแรงสุด โอเดสทรอยเออร์มาครับ เพื่อทำลายบักกี้บานด้วยนะ โอเคทำเล่นเป็นมัคเคอรี่กับซิลเวอร์เซอร์เฟอร์ไป ทางซ้ายเราน่าจะชนะได้ยากแล้ว หวังชนะตรงกลางดีกว่า ฟ้า top deck เป็นบรูด ขอบคุณมาก ถ้าเป็นบูด บูดไม่ดีเท่าไหร่ บ๊อบดีกว่า แล้วก็บูดขวาเนี่ยแหละ โอเค คิดว่าไหวนะเกมนี้ ตรงกลางน่าจะชิวๆครับ ไม่ชิวหรอกแรงได้แค่นี้ แต่เพลย์ปิดเขาจะเป็นอะไรอ่ะ อ่ะเราดู มีคิวมองเกอร์วะล่ะ ทางขวาเราชนะอยู่แล้ว เป็นฮอปกอบบินซ้ายครับ ซึ่งเราไม่เล่นซ้ายอยู่แล้ว คาเนตทิ้งไว้ขวาแล้วก็คอร์ซัสเท่านั้นครับผม ทำให้เราชนะเกมนี้มาได้ จี จี ครับ
ชัยชนะ
มาดูกันต่อครับผมในเกมนี้เปิด roll แรกออกมาเลยเป็นฮาร่า โอ้มือเราดีถ้าเล่นฮาร่า เรามีฟอร์ดเซบาสเตียนชอ ปัญหาก็คือเราเจอกับอาริเชม ซึ่ง value เขาเยอะมากนะ ใน turn ต้นๆ ไม่รู้ว่าจะไหวที่ฮาร่าไหมครับ มาคารี่ก็ดันโดดขวาไปแล้วด้วยครับ เพกาซัสโปรเจกต์ เต็มที่ เต็มที่เลย Gwenpool เฮ้ย อย่างนี้ผม Nocturne Gwenpool ได้นะ แล้วก็ภาวนาให้ Gwenpool buff เซบาสเตียนชอแบบเบิ่มๆ อะไรแบบนี้ ไป ไปดูกัน ต้องลงเซบาสเตียนชอสาม สามทีอ่ะ จะดีมาก แต่ลงฟอร์ดสักทีนึงก็ไม่โกรธครับ แต่อย่าลงฟอร์ดเยอะแล้วกันนะ Gwenpool นะ จะได้นะ ไม่ใช่แบบบรูดคู่เซบาสเตียนชอนี่คือได้เลย แรงจัดเลย Gwenpool ครับ ปับ ปับปับ โอ้โห Gwenpool ทำกันอย่างนี้ ในฝ่ายลงเซอร์ซี่มาครับ โอ้โห ซิลเวอร์ซามูไรครับ เรียบร้อย ไปแล้วฟอร์ดผม ไวพาเลตเขาได้เซบาสเตียนชอครับผมได้มาเป็น Absorbing Man ไม่รู้ว่าดีไหม อาจจะดีแหละเราเป็น deck ที่ เราเป็น deck ที่ ใช้ Silver Surfer อยู่แล้วนะ แต่ Absorb อาจจะเผื่อได้เล่น ผมไม่สู้ฮาร่าแล้วนะ สู้กลางกับขวาไปก่อน อีกฝ่ายเป็นเซบาสเตียนชอของเราครับเรา Fast Toast ลงไป buff deck หนึ่งที ถ้าไม่มีของเล่นผมเล่น Absorb อืมเล่น Absorb ซ้ำได้ Absorb กลางแล้วกัน Nocturne ถ้าเต็มเดี๋ยวเราย้ายออกได้อยู่ดี buff deck ไปอีกหนึ่งที เขามี Ironheart ครับผมโอ้นึกว่าเล่น deck Silver Surfer buff เซบาสเตียนชอซะด้วย ไปครับ Absorbing Man นะครับ buff deck ไปอีกหนึ่งรอบ โอเคนะมี Silver Surfer ครับ ผม Hope แล้วก็เซบาสเตียนชอเพื่อ ramp นะ เผื่อสู้ซ้ายครับ Absorb ครับก็เป็น Ironheart ไปอย่าลงเซบาสเตียนชอได้ไหมโอเคขอได้ อืม สุดท้ายครับ top deck มาเป็น Absorbing Man ครับสวยเลย ผมสู้กลางได้ไหมไม่ได้ป่ะเพราะว่า buff ของที่ก็บวกแค่สี่เป็นสิบเก้านะ ถ้างั้นต้องเล่น Nocturne ขวา Silver ขวาแล้วก็ Absorb ซ้ายป่ะ เพื่อหนัก power ขวาด้วยแล้วก็ buff ซ้ายได้อยู่ ไปดูกันได้ครับ โอ้เล่นขวาหนักเหรอไปเดียวหนักๆเลยป่ะ ตรงนี้เป็นเรสกาวครับอย่างนี้หมายความว่า ชนะเป็นของเราแล้วหรือเปล่าเรียบร้อยครับผม อาดิเชมก็ไม่ไหวนะตรงนี้ ซอแป๊บไปดึง Silver Surfer มาอีกหนึ่งทีแล้ว buff เบิ้มเข้าไปเรียบร้อย จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มาครับผมมาดูเกมนี้กันเลยเปิดมาเป็น Negative Zone โอ้โห หนักอยู่เราเล่น Brood ซ้ายไม่ได้แน่ๆถ้าจะเล่นซ้ายคือต้องมีเซบาสเตียนชอใหญ่ๆอะนะ คิดว่า ฝ่ายเป็น deck ทำลายหรือเปล่า ถ้าใช่นี่การที่เขาได้นิโกะ turn หนึ่งที่เป็นทำลายจั่วสองนี่คือโคตรแจ่ม ใช่ปะเนี่ย เอ้ยเหมือนจะไม่ใช่ฮะโอเค อย่างนี้คุยกันได้ โอเคผมเล็งไปที่ Fast Toast ก่อนนะครับแล้ว turn หน้าเป็น Gwenpool มาคารีจะโดดลงไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่แคร์เท่าไหร่ โดดกลางก็ดีอะไม่โดดซ้ายได้ไหม โดดซ้ายมัน power น้อยอะ โดดซ้ายก็ได้อะแกล้งแกล้งโดดซ้ายได้ไหมเฮ้ย สวยครับฐานทัพแล้วโดดซ้ายจริงนะเอานี้ทำไปเล่นไป โอเคผม Gwenpool ซ้ายแล้วกันถ้า buff ดีสุดคือยังไงก็ต้อง buff Brood สักหนึ่งทีสองทีนะฮะ แย่สุดคือไป buff Forge แต่ Forge turn หน้าได้เล่นแหละ ก็ buff Forge ได้ buff Brood ได้ เธอน่าจะเป็นฟอร์ดกับบลูแน่ๆผมว่า ห้าจี พอดีและ Gwenpool ลงไปแล้ว buff เป็น โอ้โห ขอ buff ฟอร์ดกับบลูพี่ buff น็อกเทิร์นโฮปซัมเมอร์ อะไรครับเนี่ย เสียใจนะ ต้องเล่นนะครับ ฟอร์ดกับบลูตรงนี้ แต่ก็ดี ดีแหละมั้ง ไม่ดีอ่ะ มันดีกว่านี้ได้อ่ะใช่ไหม Gwenpool เมื่อกี้ คือฟอร์ดกับบูดเราเล่นได้อยู่แล้วอ่ะ ถ้า top deck เป็นเซบาสเตียนชอย ก็เลยแรงอยู่แล้วไง ถ้าไม่ buff น็อกเทิร์นสองทีอ่ะ น็อกเทิร์นก็ไม่ก้าวนะ top deck ซิลเวอร์เซอร์เฟอร์ก็จะไม่อยากเล่นในน็อกเทิร์นกับโฮปไง เราโดนดึงมาใบหนึ่งโอเค คาเนตเลยเหรอ แล้ว top deck ซิลเวอร์เซอร์เฟอร์ไง ถ้าถามว่า top deck อ้าวไปซะแล้ว จี จี ครับ
ชัยชนะ